สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ เรามาต่อเนื่องกันที่บริเวณจุดสำรวจระดับน้ำนะคะ รอบกรุงศรีอยุธยากันที่จุดที่สองของวันนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้เราไปกันที่บริเวณหน้าวัดพนัญเชิงนะคะกี้ตัดสินใจถูกมากเลยที่ไปวัดพนัญเชิงก่อนนะคะ เพราะว่าคือเราไปตอนบ่ายคนเยอะแน่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอกนะคะว่าสถานที่บางสถานที่เนี่ยเขาเริ่มผ่อนปลนแล้วใช่ไหมคนก็เริ่มมาเที่ยวนะคะ อย่างที่บอกอ่ะกี้เคยพูดกับพี่ๆที่เขาขับรถสาธารณะอยู่ในอยุธยาเนี่ยบางทีเราเรียกใช้บริการเขาบ่อยไง เขาบางทีบางคนก็จะมีบ่นๆให้เราฟังนะคะว่าเออไม่มีลูกค้านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เราก็จะแบบเหมือนให้กำลังใจกันนะคะ บอกว่าอยุธยาเป็นเมืองเที่ยวนะคะ วันใดที่มันเปิดให้เที่ยวเนี่ยนะคะ คุณไม่ต้องกลัวหรอกคนมาเที่ยวอยู่แล้วนะคะ เตรียมตัวละกัน แต่มันก็ต้องอดทนนะคะ ในช่วงเวลาที่ จะใช้ช่วงเวลาที่เลวร้ายแหมมันก็จะดูพูดดูไม่ให้กำลังใจกันเกินไปเนาะคือโควิดเนี่ยมันเป็นทั่วโลกไงนะคะแล้ว แม้กระทั่งจังหวัดอยุธยาของเราเองเนี่ยมันก็คือเป็นหนึ่งในประเทศไทยถูกไหมมันแค่พื้นที่หนึ่งของโลกใบนี้ มันก็ต้องทุกคนต้องร่วมชะตากรรมเดียวกันน่ะนะคะกี้ก็มองอย่างนั้นแต่ช่วงนี้นะคะไปที่ไหนที่ไหนนะคะวัดที่แบบว่าคนแบบนิยมมาเยอะๆอย่างวัดเชิงอย่างเงี้ยกี้กี้จะเรียกว่าวัดเชิงนะคนอยุธยาจะเรียกว่าวัดเชิงเหมือนอยุธยาอย่างเงี้ยอยุธยาอยุธยาเนี่ยเขาก็จะเรียกจังหวัดตัวเองว่าอยุธยาอยุธยานะคะตอนแรกๆเนี่ยมีน้องคนนึงถามว่าพี่กี้หยุดยาคืออะไรบอกไม่ใช่หยุดยาเขาเรียกอยุธยา <laughs> เราก็ยังขำเลยนะน้องคนนั้นเขาน่ารักมากนะไม่รู้หายไปไหนแล้วนะพี่หลังๆไม่ค่อยมาคอมเมนต์แซวนะคะเมื่อก่อนมาบ่อยๆเขาบอกเขาไปฝังตัวอยู่ใน TikTok นะคะน้องคนนั้นพี่คิดถึงนะว่างๆก็มาทักในคอมเมนต์พี่ได้นะ จะบอกอย่างนี้ค่ะทุกคนจุดที่สองเนี่ยเรามาเริ่มกันที่บริเวณอ๋อไม่ใช่อย่าเรียกว่าเริ่มไม่ได้ก็เราเริ่มกันไปที่วัดพนัญเชิงแล้วไงเมื่อกี้นี้ถูกไหม จุดที่สองเราอยู่ที่หน้าวัดสุวรรณดาราราม คือหน้าวัดเชิงเนี่ยนะคะมันจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมคะแล้วก็แยกมาก็เป็นป่าสักคือวัดเชิงเนี่ยมันอยู่ตรงนู้น ทุกคนนึกภาพออกว่าวัดเชิงอ่ะก็คือเลี้ยวไปใช่ไหมเลี้ยวไปแล้ววัดเชิงอยู่ฝั่งกันนู้นเมื่อกี้เราไปอยู่ตรงนั้นถ้าเกิดเราแล่นเรือมาเรื่อยๆเรื่อยๆตามเกาะย้อนขึ้นมาทางฝั่งทิศเหนือใช่ไหมคะเราจะมาหยุดอยู่ตรงนี้แหละก็คือหน้าวัดสุวรรณดารารามวัดสุวรรณดารารามอยู่ข้างในนู้นอยู่อยู่ข้างในนู้นไอ้สะพานตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าสะพานเสด็จ นะคะมากี่ทีกี้ก็พูดทุกทีอะนะคะ เนี่ยบางทีเรามาเช้าหน่อยก็ดีหน่อยนะคะได้เก็บภาพแบบทั่วๆหน่อยนะคะบางทีถ้ามาบ่ายๆบางทีก็มีพี่ๆเขามาตกปลากันอะไรเงี้ยนะคะเกรงใจเขานะคะอย่างที่บอกกี้นี่แบบเกรงใจจริงๆนะบางทีเห็นเขายืนอยู่เราก็ไม่กล้าเดินเข้ามาหรอกขนาดเมื่อวานไปถ่ายตรงบริเวณเอ่อหลังวังหลวงอ่ะก็ต้องขอเขาบอกว่าพี่หนูขอถ่ายตรงนี้หน่อยนะตรงท่าเสด็จอ่ะ ตรงท่าวาสุกีอ่ะแต่เดี๋ยวกี้จะแวะไปอีกทีนึงนะเพราะว่ามีคนเรียกร้องมาบอกว่าพี่กี้อยากดูมุมเต็มๆก็ขอให้เราเข้าไปแล้วเรายังไม่เจอพี่ๆเขาแล้วกันนะคะพี่ๆอย่าเพิ่งมากันนะให้หนูถ่ายวิดีโอก่อน เออบางทีเราก็ต้องเลี่ยงมาให้เช้าหน่อยนะคะ อย่างที่บอกทุกอย่างมันไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกมันแก้ปัญหาได้หมดแหละนะคะ อันนี้คือป่าสักทางด้านฝั่งตะวันออกค่ะทุกคนนะคะกี้พูดไปหลายรอบแล้วนะคะ อันนี้คือป่าสักทางด้านฝั่งตะวันออก แล้วร้านตรงนั้นน่ะทุกคนเห็นว่าที่มันเป็นแพตรงนั้นน่ะอันนั้นน่ะเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยววัดจีน จริงๆวัดจีนเนี่ยมันมีชื่อว่าวัดรัตนชัย อยู่ตรงนี้ วัดจีนอยู่ฝั่งนี้ แล้วบางคนที่ไม่รู้ใช่ไหมคะเวลามาแถวเนี้ยเวลาเขาจะมาวัดสุวรรณอ่ะบางคนชอบบอกว่ามาวัดจีน วัดจีนกับวัดสุวรรณดารารามคนละวัดกันนะคะ ทุกคน วัดสุวรรณดารารามอยู่ข้างในนู้น เป็นวัดอารามหลวง วัดประจำต้นตระกูลของรัชกาลที่หนึ่งท่านนะคะ ส่วนวัดรัตนชัยอยู่ฝั่งกันนี้นึกภาพออกมาคืออยู่ในเกาะแหละแต่อยู่ฝั่งถนนฝั่งริมริมแม่น้ำแล้วตรงนั้นน่ะมันก็จะมีร้านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ขายมั้งแต่กี้ยังเรียนหนังสืออยู่อะนะคะ คนก็ยังเยอะอยู่ตลอดเวลานะคะ ส่วนฝั่งกันนู้นเนี่ยนะคะ มันก็เริ่มมีร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเพิ่มขึ้นมากมายก่ายกองไปหมด อันนี้คือโรงแรมใหม่ที่มาตั้ง กี้ก็ยังจำชื่อไม่ได้อีกแล้วว่าชื่อโรงแรมอะไรนะ แต่ว่าเลยตรงนั้นก็คือกรุงศรีเห็นไหมน่ะเด่นตะงานนั่นน่ะกรุงศรีริเวอร์ แล้วก็ข้ามไปหน่อยนึงมันก็จะเป็นเอ่อวัดพิชัย ใช่ไหมเลยไปอีกหน่อยก็เป็นสถานีรถไฟ เดี๋ยวจุดต่อไปเนี่ยเดี๋ยวกี้จะไปตรงสถานีรถไฟนะหน้าสาธารณสุข เพียงขอให้ไปแล้วได้ลงไปอยู่ใกล้ๆน้ำทีเถอะนะคะ ทุกคนจำได้ไหมวันนั้นที่เรามาที่ท่าเสด็จอ่าสะพานเสด็จแห่งเนี้ย กี้ใหญ่ลงไปยืนตรงนั้นได้เลย แต่วันนี้น้ำมันขึ้นมาขนาดนั้นแล้วทุกคนเห็นปะ เห็นปะกี้ลงไปยืนไม่ได้แล้วนะ เนี่ย เนี่ยมันท่วมขึ้นมาตรงนี้แล้วเห็นปะเอ้ยยังไม่มีใครมาเดี๋ยวเราเดินลงใกล้ๆหน่อยดีกว่า ทุกคนคะย้ำอีกทีค่ะ ป่าสักฝั่งตะวันออกนะคะ ป่าสักฝั่งตะวันออก ฝั่งเดียวกันกับวัดพิชัยนะคะวัดพิชัยคือต้องขึ้นเหนือไปนะคะ นี่ น้ำขึ้นเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าฝั่งนี้นะคะ มันไหลแรงก็จริง แต่ว่าความเชี่ยวนะมันก็จะสู้ตรงบริเวณป้อมเพชรหรือบริเวณตรงหน้าวัดเชิญที่เราไปเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้ คือแม่น้ำสามสายมันวิ่งชนกันอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแยกไหนมันก็แรงทุกที่แหละนะคะ แต่เมื่อกี้ตรงหน้าวัดพนัญเชิงโหน้ำแรงจริงๆนะคะ แล้วก็เรือที่เขาลากจูงไอตัวเรือเรือเหล็กมาเนี่ย เรือสี่ลำอะลากเรือสามลำอะด้วยความที่มันแรงอะโอ้โห เราเห็นป่าวว่า <laughs> พ่นไอพ่นใหญ่เลยนะคะ เรือนะคะกี้เก็บภาพมาหมดแล้วเดี๋ยวลงให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็นี่ค่ะวัดพิชัยเอ่อ ป่าสักฝั่งตะวันออกค่ะ ทุกคนย้ำกันอีกที ป่าสักนะคะ เลยขึ้นไปก็ยังเป็นป่าสักไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวกี้จะไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตรงสาธารณสุข พอไปสาธารณสุขเสร็จ กี้ไม่แน่ใจว่ากี้จะไปตรงบริเวณสวนหย่อมตรงนั้นได้ไหมนะ ตรงที่มันจะสามารถเห็นตรงแยกเกาะลอยอะ โรงเรียนต่อเรือ ถ้าไปตรงนั้นได้ก็จะไป คลองคูขือหน้าคงไม่เข้าไปแล้วนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งไปกันมาวันนั้นเองที่เราไปพายเรือกันมานะคะ มันขึ้นอยู่แล้วแหละนะคะ จุดอีกสองจุดกี้น่าจะไปตรงวัดกษัตริย์ตากับ กับกับตรงท้ายวังดีกว่านะคะก็เหลืออีกสามที่ที่เราจะไปกันมาจะไปนะจะพยายามไปให้ครบนะคะทุกคนแล้ว บอกก่อนว่าครั้งนี้อาจจะมาสำรวจอีกมาสำรวจแล้วคงจะไม่ไม่ไม่มาสำรวจแล้วนะคะเพราะว่า คือกี้ไม่ค่อยอยากให้น้ำมันขึ้นเยอะหรอกดูแล้วมันก็เครียดไงเดี๋ยวน้ำมันขึ้นเยอะอ่ะทุกว่าเราก็เครียดกดดันปล่อยให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานไปแล้วก็ให้กำลังใจกันอ่ะนะคะว่า ขออย่าให้แบบมันมันท่วมเยอะเลยนะคะแค่นี้ก็พอแล้วนะ แต่กี้แอบคิดเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งรู้ป่ะทุกคน เวลาเห็นน้ำขึ้นเยอะๆอย่างเงี้ยนะมันทำให้กี้นึกถึงว่า สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีตอนที่อยุธยาเป็นราชธานีอะ เราเคยน้ำท่วมเยอะไหมอะ คือท่วมเท่าปีสี่ห้าที่มันแบบ ที่มันท่วมทะลักเข้าไปในเกาะเลยอะ เราเคยท่วมแบบนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะคือกี้พยายามไปเปิดพงศาวดารอ่านนะคะไปเปิดดูเลยว่ามันมีประโยคไหนไหมที่เขาบอกว่ามีน้ำท่วมเราก็ได้ยินแต่น้ำหลากน้ำหลากน้ำหลากพม่าก็ถอยไปน้ำหลากพม่าก็ถอยไปจนครั้งสุดท้ายเนี่ยพม่าเขาใช้วิธีการใหม่น้ำหลากกูไม่ไปนึกภาพออกไหมกูไม่ไปหรอกพอน้ำหลากเขาก็ขึ้นไปอยู่บนแพอยู่บนแพอ่าช้างม้าวัวควายก็เอาขึ้นไปอยู่บนที่ดอนส่วนวัดวาอารามต่างๆของเราที่มันอยู่รอบกรุงศรีอยุธยากลายเป็นจุดที่พม่าเขายึดได้แล้วเขาทำเป็นที่อยู่ของเขาไปพูดง่ายคือว่าเขายึดพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ดอนหมดเลยส่วนในฝั่งทางเราเนี่ยเราอยู่แต่ในส่วนของพระราชวังไงคือเขาไปอยู่กันในพระราชวังหลวงคนตายเยอะโรคระบาดเยอะนู่นนี่นั่นสารพัดอดตาย แย่งชิงเสบียงปล้นกันเองใช่ไหมคะแล้วก็ไฟไหม้ตลอดเวลาอะไรเงี้ย คือแบบ คือมันเป็นมันเป็นความรู้สึกที่แบบมันแย่มากก่อนช่วงเวลาที่มันจะเสียกรุงอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกี้ก็พยายามดูว่าเอ๊ะเราเราอ่านหนังสือเนี่ยแล้วเราก็ดูหนังดูละครที่เขาทำเนี่ยเขาบอกว่าอยุธยาเสียกรุงปีสองสามหนึ่งศูนย์เนี่ยคือพม่าไม่ไปแล้วน้ำหลากมันก็ไม่ไปมันก็ขึ้นไปอยู่ตามที่ดอนนึกภาพออกใช่ป่ะ แต่ทีนี้ว่าในมุมหนึ่งอะ <laughs> เราก็เลยมานั่งคิดว่า แล้วประมาณว่าสี่ร้อยกว่าปีที่ผ่านมาตั้งแต่พระเจ้าอู่ทองมาสถาปนากรุงศรีอยุธยาเนี่ยเฮ้ยเราเคยน้ำท่วมไหมวะเนี่ยคือพยายามหาข้อมูลนะคือก็อยากรู้ไงว่าการที่ตอนนั้นที่พระราชวังหลวงมันพังหมดอะนึกภาพออกป่ะแล้วพระบรมไตรโลกนาถท่านทรงอุทิศพื้นที่ให้สร้างพระศรีสรรเพชญอะแล้วก็ขยับพระราชวังขึ้นไปสร้างในตรงที่ที่เราที่อยู่ทุกวันนี้ที่เป็นรากฐานอะ คือการสร้างครั้งนั้นเนี่ยมันสร้างเพราะมันพังหรือน้ำมันท่วมหรือมันพังหรือมันอะไร เพราะว่าเราจะได้ยินว่าวัดในอยุธยาเนี่ยนะคะสี่ร้อยกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการพังทลายเจดีย์พังนู่นพังนี่พังอยู่ตลอดเพราะว่า ด้วยความที่เกาะเนี่ยมันโดนน้ำล้อมรอบอยู่ตลอดถูกไหมคะมันก็มีโอกาสแหละที่มันจะทำให้ พอดินมันชุ่มชื้นน่ะไอโครงสร้างมันก็ไม่ดีไงถูกปะมันไม่เหมือนของทางสุโขทัยเขานะวันนั้นมีคนถ่ายรูปสุโขทัยมาแล้วเขาก็เขียนในในในเพจของเขาว่าเขาบอกว่าเป็นภูมิปัญญานะขนาดมีน้ำล้อมรอบเนี่ยโบราณสถานเขายังไม่ล้มมันก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะเพราะว่าสุโขทัยเนี่ยเท่าที่กี้เคยฟังอาจารย์เขาพูดกันในรายการของเขาอะนะเขาบอกว่า สุโขทัยเนี่ยเหมือนพื้นเขาอะเขาจะไม่ได้ใช้ยกสูงเหมือนอยุธยาเราคือด้วยด้วยพื้นที่ของเขามันเป็นพื้นที่ดอนใช่ไหม แล้วเขาใช้วิธีการเอาพวกเออเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะที่ที่อยุธยาเราเอามาใช้เป็นเป็นเป็นชั้นรองเจดีย์ใหญ่ๆอ่ะ หินอะไรนะเอาเรียกไม่ถูก เอาเรียกไม่ถูกแล้วอ่ะหินอะไรนะที่ที่เขาเอามาทำเป็นชั้นล่างๆแล้วเออเวลามันอยู่กลางแดดอ่ะมันจะเป็นรูพุนๆแต่ถ้าเวลามันอยู่กับน้ำกับความชื้นอ่ะมันจะนิ่มได้เขาบอกว่าที่สุโขทัยเขาจะใช้ตัวนั้นเป็นตัวเป็นตัวรองอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยนะอันเนี้ยที่ฟังมาในรายการของอาจารย์ที่เขาพูดคุยกันในรายการของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากไปสุโขทัย เซ็ง คือเซ็งเพราะอะไรรู้ไหม คือโควิดมันไปเนี่ยนะไอเราก็ดีใจแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะต้องมีการแบบว่าผ่อนปลนแล้วก็ไปตรงนู้นตรงนี้ได้น้ำมาท่วมอีกโอ้โหดูให้มันได้อย่างนี้แล้วเราก็เป็นประเภทเขาเรียกอะไรนะคือคนกรุงศรีไงเราก็ต้องดูสถานการณ์นะว่ามันจะขึ้นหรือมันไม่ขึ้นต้องเฝ้าก่อนเฝ้าก่อนนะคะดูซิว่ามันจะจะท่วมกรุงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำตัวเป็นคนคอยสำรวจไงว่าน้ำมันขึ้นแค่ไหนอะไรเงี้ยนะคะทุกคน ไปค่ะเดี๋ยวไปดูจุดอื่นมั่งนะคะเดี๋ยวไม่ทันเพราะว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายๆพี่ๆเขาออกมาตกปลากันเดี๋ยวเราก็ต้องไปแย่งซีนกับเขาอีกนะคะปลาปลาปลา เจ้าพญาป่าสักฝั่งตะวันออกค่ะทุกคนตรงท่าเอ่อตรงสะพานเสด็จหน้าวัดสุวรรณดารารามนะคะเดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันค่ะทุกคน วันนี้ไม่ไปไหนเลยวันนี้ไม่พาไปไหนพาไปสำรวจจุดแม่น้ำหลายๆจุดที่ ที่เราจะเห็นระดับน้ำสูงของรอบเกาะกรุงศรีได้นะคะโอเคค่ะไปละ เดี๋ยวไปเจอกันในจุดที่สามค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ